ครับสวัสดีครับ PJ Tractor นะครับวันนี้พบกับ รถไถคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้รถปีห้าสี่นะครับ อุปกรณ์ใบดันพร้อมผานหก คันนี้ทำสีเขียวมุกทองนะครับ ล้อสีดำมุกทองครับ รถ ค่อนข้างสวยนะครับยางดอกดีนะครับสี่เส้น เครื่องดีไม่ไอนะครับ ยางดอกดีนะครับไฟระบบไฟใช้ได้หมดครับ พี ที โอ เต่ากระต่ายสโลไฮใช้ได้หมดท่อเลดนะครับ ทั้งใบ ปลายไดนะครับท่อเดิมมีให้ครับ ล้อ น็อตทอง น็อตใบดันพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับไฟหน้ากระจังหน้า ชุด ไฟท้ายไฟเลี้ยวสติกเกอร์เบิกศูนย์ใหม่หมดเลยนะครับ เบาะ ใหม่นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับรถ ลูกหมาก คันส่งคันชักคันส่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ท่อเดิมมีให้นะครับกล่องเครื่องมืออะไรครบนะครับ หลังคาไม่มีแตกนะครับหลังคาใหม่ ครับประมาณนี้ครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม ครับขอบคุณมากครับ